สวัสดีครับ ขอกราบตะหมอบตอบขาไปมื้อนี้วันพระใหญ่เด้อครับมื้อนี้ครับ
วันอะไรครับ วันพระใหญ่
วันพระใหญ่วันนี้ก็คือวันวิสาขบูชาครับ
ครับ วันวิสาขบูชาเราเลยบ่กิน
วันเข้าพรรษาครับผม
ครับ ผู้ใดสิเข้าพรรษาเข้าเด้อครับเด้อ
<laughs> ผู้ใดเข้าพรรษา เข้าพรรษา
เข้าพรรษาสิเข้านำเพิ่นบ่
โอ้ย โอ้ ออกพรรษาเขา
นี่ ก่อนจะเข้าพรรษา วันโบก ครับ ครับ นี่ไม่กินหยังว่าซ่างมื้อนี้
กินพี่น้องปลาหมึกครับ มาแซ่บเหมือนกันครับผม มาสวดสวดนำกันน่ะนะ ค่อยม่วนครับ น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า นกพึ่งฟ้า ปลาพึ่งหนอง คอยข้องเกี่ยว ไม่มีใครจะอยู่เพียงผู้เดียว ต้องยึดเหนี่ยวพึ่งพาอาศัยกัน
โอ้ นี่แหละครับ สัจธรรม มาครับมื้อนี้
ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะครับ
เอาแบบ โอ้ ลืมเทน้ำจิ้ม เอา สามเชฟคือเก่าแหละครับนี่ สามเชฟ กินแล้วติดใจครับ นี่ก็ช่วงนี้ก็กินอาหารทะเลนิดนึงครับ ดิบเนี่ยสุกเนี่ยปนกันไป นะครับ มื้อนี้ นี่ มาครับ พี่น้อง ต่อเฮาครับ
มาเด้อ มากินนำกันเด้อครับเด้อ
โอ้ มา
แซ่บๆ ม่วนๆ
อันนี้หาแทบว่าเราสาม เราบ่ เอ้ย นั่นนะครับ เราบ่มีเลือดนะครับ มาปาดเอาเลือดข้างๆ
<laughs>
อันนี้หาแทบเรากินบ่ได้ ให้เรามีดวางไว้นี่ เอา
ปาด
ผมแบบว่าที่จะจุ่มเป็นชิ้นนะครับ เพื่อจะให้เห็นน้ำชิ้นนะครับ
เป็นชิ้น
กัดขาดบ่ เออ จะแซ่บตัวย่างเนาะ กัดเลย กัดเลย ถ้ามันกัดกับปาดเอา ปาดเอาง่ายดี แล้วแต่สะดวกว่า โอ้ นี่ของแปลงสีเลยครับ ของแท้ น้ำจิ้มเหมือนแซ่บ น้ำพุดพดอยู่
แซ่บนัวๆ ครับ
แล้วจ้า แต่ว่าพี่โยปลาตัว จังครึ่ง ปลาไว้ไม่มีแต่ไก่ไปเลย เนาะ ไก่กันไหมครับ ใจหยิบเลย ง่ายดี เป็นห่วงบาโลซาครับยันติดคอแล้ว
<laughs>
ยังไงหน่อยกันแหละ
อันนี้กินอาหารทะเลครับ
ฮะว่า
ถ้ามันนั่นก็ โอ้ยเคยแจกดักตินบ่ครับ ล้น นี่นะครับต้นตำรับ
ผมเอาแบบนี้เลยผม นี่ครับ เอาซะเอาก่อน จวด จะออกจากเฟียมไหมล่ะ เนี่ย นี่น้ำจิ้มมันแถมให้ เป็นไงบ้าง ทำเอง ใส่เหมือนกันมั้งใส่ขิงเลย นี่น้ำมันหน่อยนี่ มันใช้น้ำไหล เป็นไงบ้างเดี๋ยวชิมกัน อันนี้มากับปลาหมึกกัน แซ่บไปแบบคนละสูตร แต่ว่า เทรวมกันแซ่บพอดี นี่เอายังไงเขา เดี๋ยวผักเจ้า ผมไม่ค่อยมากินผัก ใช่แต่กันใจพวกกันเอา เจ้าหนีบ่รถ จะเห็นเหยียบให้เถาะ <laughs> ผมหนีรถเหมือนกันนะว่าโอ้กระเหนียวอยู่ครับเพราะว่าผม เฮ็ด แบบห้ามๆน้อยหนึ่ง โอ้ มันก็ยำกึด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 ดีครับ ผมพูดแล้ว
ทางฝุ่นฝนตกให้ทางนี้บ่ครับ
บอกกับพี่น้องเนี่ยเขาจะ
ทางนี้เบิดคืนนะครับนะ น้องไอ้น้ำอีกครับ
ฝนเริ่มตกแล้วครับมื้อนี้มื้อสองมื้อนี่ตรงนี้จะพาโรสาออกไปหาเหรียญทงอยู่ พอดีมีรถพ่วงไม่หรอกถ้าเรามาว่าอะไรก็สิเอานอนรถพ่วงมาเลยครับ กึ๊บ นะอีกผู้ตัวบอกว่า กินหลายกับ มันอยู่เบิดตัวยังดอก นี่พอกินของแซ่บนะครับ นะครับมา จวดเราจ่าเขา
ของแซ่บเหมือนกันนะครับ ของแซ่บขึ้นอยู่กับคนมักเลยครับ
แม่นครับ มันนี่วันพระ
คนพาใหญ่ครับฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ว่าสิ
เตะพญาคางคก
<laughs>
<laughs> เตะแมว
ผมว่า
ไล่ตี
สิ เอาเนื้อ หาไม่ได้ครับ พยายามหาแต่ว่ามันเป็นช่วงวันพระครับ โอ้ถ้าพี่ขายอยู่ด้านหน้าเสือกหมดแล้วครับมันก็ประมาณ30 โล ค่อยหอดครับหน้าเสือก
คือว่าทั้งนั้นไปทั้งเปลืองน้ำมัน
ครับเดี๋ยวจะหา ครับเขา ไอ้ ได้กบมาแล้วไว้มาสัวกบครับ ไอ้กบใต้น้ำไหมครับสัวกบกิน
เดี๋ยวถ้าผมจะ จัดการเองครับผมตีหัวเนี่ย
แต่ว่าวันพระครับ
<laughs>
ไอ้งูนะครับ เราจะมือสังหารนะครับ เอาน้องครับจะกินกับข้าวแซ่บๆกินกับแจ่มมื้อนี้เป็นกับแจ่มนะครับ ฝนตกฝนลงแล้วครับจะหาปุ๋ยวันเอา กับแจ่มมาเอา
สวดสวดไปแล้ว
จังบ่ไป คนละสไตล์แล้วผมเอาแบบนี้เลยครับ มันค่อยเป็นชิ้นยังไง ย่างหั่นก็จะแซ่บแบบนึงเนี่ยเนาะนี่ครับ น่ะ บ่ลองบ่ดูเลยว่าซ่า ว่าการกินเป็นชิ้น
ไม่ดูก็ไม่เห็นนะ
การกินตอนมันก่อน ครับเออผักจำเจ้าก็แซ่บเนาะ เพราะว่ามัน อยู่กับเจ้าดีเด้ อาหารก็ได้ครับ ว่าแม่นแต่สิ นี่เด้ครับเครื่องปรุงสำคัญ เอานี่เบ้าสากินกัน
ภาษามีสี่ภาษานะครับ
ภาษาที่หนึ่งคือ
ภาษาพูด
นะ
ภาษาที่สองภาษาฟัง ภาษาที่สามภาษาเขียน ภาษาท่าทาง
ถ้าเฮ็ดจังซี่
คำพูดเป็นนายของเรานะครับ จำไว้ให้ได้เลย คำบอกเป็นนายของเขาเหรอครับผม
ความคิด เฮ้ยให้ระวังความคิดอย่างเราสาบาตัว
เป็นกายคำเป็นคำพูด แล้วคำพูดเป็นการกระทำ การกระทำเป็นนิสัยนิสัยไม่เป็นสันดานสันดานมันแก้ไม่หาย
ว่าแล้วครับ เอาครับมาเนี่ยครับ สุดยอดบ่ภาษา อันนี้แกงเด้อ
ยากิน
ไปแกงกินกับ เอาข่อยปาดไปแล้วเจ้าสีก็เที่ยวเอา เป็นยาเย็น เนี่ยครับ บรรยากาศ ฝนตกเรื่อยๆนะครับเนี่ย มื้อนี้ถ้าผมมีอย่างเปลี่ยนแปลงนี่พาเราซาไป ตากฝนอยู่
จบที่นี่
เห็นหน้าแบบไหนบ่ไปหน้าเทียนดอก โอ้โหนี่เอ็น
แซ่บบ่ครับดีแซ่บบ่ครับดี แซ่บจะขานนะ
ตัวนี้ เป็นเอ็นของปลาหมึกนะ เหนียวเหนียวหน่อยหนึ่ง
เห็นบ่ครับ
โอ้เหนียว มันเอ็นมันได้ละ เอาครับ มาครับมาพี่น้อง เป็นไงบ้างจ้าชั่วโมงนี้ว่าบอกกับพี่น้อง รายงานสถานการณ์เนี่ย ปีนี้
มีสุขภาพดีอยู่ครับ เพราะว่ามันตรวจร่างกายตลอด ถ้ามาจาก13จังหวัด ปริมณฑลกรุงเทพปริมณฑลกรุงเทพมันมาหนักแล้วครับเนี่ย ตอนนี้
พี่น้องบ้านเฮายังไปอยู่หลายครับ
มาแพร่เชื้อต้องกักตัว
เสียว่าครับ เพิ่นขอกลับบ้านแล้วก็ มากักตัว เขาสู่ระบบ
14 มื้อ2อาทิตย์
เขา ใครก็อยากกลับบ้านเบิดละครับพอเป็นหยังก็อยากกลับบ้านเจ้าของกลับบ้านเฮาครับแต่ว่า
ภูมิลำเนา
ครับ การกลับบ้านเนาะบ่าวซ่า
ครับ
เขาก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตามระบบเดี๋ยวชาวบ้าน
เวทไว้ ATM ครับ
ครับผู้ที่เขาอยู่นี่เขาสิรังเกียจคือยานเฮาก็เข้าสู่ระบบแล้วพอหายแล้วมันก็เลี้ยวไปนะครับสำหรับไอ้โรคระบาดนะครับ
โรคโควิดครับผม COVID ครับ 19 เฮ้ย19อ่ะครับผม
อืม
20 20เนาะครับเนาะ
20 10 16 14 19
10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
100
100 100ครับ
Paper
<laughs>
นะครับเว้ากันจนว่าหัวมวนกันไปนะครับเอาหัวซ่าเอาอีกนิด ชอบแบบจวดเบิดเฮาเดี๋ยววางแผนกันว่ามื้อนี้ออกไปท่งวะครับ
ตกตก
จะออกไปท่งจะเมื่อกันไปกันสบายดอกบ่าวซ่ารถนั่งซื่อผมบังคับเอาครับให้เขาขับผมยานพระลงหวยนะครับไม่หรอก
<laughs> ว่ายังสั้นอยู่ครับ
ว้ายจากกี่ดีลง
ตกลงตาย
ไอ้อันเสียนเนี่ยบ่ได้เมียมเขาแต่ว่าเนาะ
<laughs> ผมว่าเขาบอกว่าข้าความรักก็เหมือนแว่นตานะครับ พอออกมาเหมือนไม้จิ้มฟัน จิ้มไม่มันก็ทิ้งมันไป นี่คนเฮาเป็นสั่นนะครับ ในความคิดของคนเด้อครับ เขาต้องเฝ้าระวังตลอดเด้อในเคหสถานของเขา
โอ้ จะปล่อยปละละเลยนะครับเด้อไอ้มันสิบ่มีควายไถนาเด้
<laughs> บ่มีแอกเลยครับ
ไอ้พ่อใหญ่พรศักดิ์สองแสงมานะครับนะถ้า
ครับผม
เดี๋ยวจะไม่มีควายไถนานะครับ
<laughs>
ว่า
พอกก็คืออะไร พวก พึ่งพาไว้ใจเกรงใจ พึ่งพาไว้ใจเกรงใจ
เอาวะ ตามพี่น้องเขาเอาก่อน
อ๋อ
ไปบอกนึงกันเอาเดี๋ยวทำกันพูดกัน
ดอก
บ่าวซ่ามีแขกครับ เลยว่าเร่งหน่อยครับ ยืมตัวมาเลยครับนี่ พระเอกครับ เบิดบ้านมันอยู่ห่มบ่าวซ่าละ จะไปหยังบ่ <laughs> เอา สุภาษิตกันนะครับ
ว่าเพื่อนผมนะ หาเงิน
เอา ผมบอกอะไร เอา บอกว่าภาษา
ผมฉายาผมวัชรินทร์ วรปัญโญนะครับ
โอ้ แปลว่า
วัชรินทร์ วรปัญโญ
แปลว่า
แปลว่าไม่รู้จักเลยครับตอนนี้
วัชรินทร์ วรปัญโญ คือผู้มีความรู้อันเปรื่องปราชญ์ ฉลาดล้ำลึกครับ เอามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดักทางบริษัท เอา โอเคครับ เจอไหมครับ